อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะอืม วันนี้นะคะ อากาศร้อนมากนะคะ โอเค <laughs> ก็จะมานะคะ reaction นะคะ ซี จี ตัวเต็มของ พี เอส พี Orochi กันนะคะ ทุกคนในที่สุดก็ปล่อยตัวเต็มออกมาแล้วนะคะ ทุกคนเออ ปล่อยมาเมื่อวานมั้งนะคะอืมทุกคนก็น่าจะได้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะตีสองกว่าๆเนาะคุณเออช่องคุณทอมมี่เออ ทอมมี่ลูลาบายนะคะอืม ใช่ไหมฉันจะเป็นอะไรนะไลบรารีตลอดเลยนะคะ ก็มีซับไทยแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะเออ แต่ว่าเราอ่ะเรามาดูนี่ดีกว่านะคะ อืม ของพี่จีนนะ เออ ก็มา react นะคะว่ายังไม่ได้ดูเลยนะคะ เออ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันซับไทย เรามาดูกรีดกรีดก่อนละกัน <laughs> นะคะทุกคน อ่ะ ให้ไม่ห้ามทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า เนื้อเต็มเกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม
若神全知全能全是，
เย่อฉินจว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 ยจวยนะคะ น่าจะเกี่ยวกับความอยุติธรรมนู่นนี่นั่นละมั้ง
则世间罪恶
หลังจากที่แบบเราไปดูแบบซับไทยของรอบที่แล้วนะคะ
从何而来？若神
รู้สึกว่ามันจะ
放任罪恶不究其故，
พิพากษาพิพากษากบฏกบฏอะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ยไข่งูนะคะ
则神凭何为神？
ดาบนะคะ เออนี่ดาบที่ปัก ปักหัวงูเลยนะเธอ ดูดิ
千年之期已至，
โอ้ โอโรจิมันโดนผนึกหรอ
终焉之刻就要到了。
แต่ทำไมร่าง เอส พี มันถึงเอาดาบมาใช้ล่ะ
罪人呐，
เออ นาคาอยู่ที่นี่นะคะ
竭尽所能
เอออีกคำแก้วมันอยู่ตรงนี้นะคะ
厮杀吧！
เสียงดังไปปะ ไม่ดังหรอกมั้ง คือแบบ
说吧。
อ่ะ นี่ละกัน อ่ะ ลดให้หน่อย โอ้ย โอนี้กับท่านนี่หรอ เธอเหมือนอีกคำแก้วจริงๆ โอ้ เซเมปะฉันว่าโลแหละฉันว่าละเชียว
我的结界撑不了多久。
ไปเลยทำมะโมะรีบจัดการซีเอาได้เลยค่ะ แค่นี้หรอ
邪神，
แป๊บนะ หล่อนปล่อยลูกไฟแค่นี้หรอ อุ้ยเซเมมืดก็มาหรอ
闭上你张臭嘴！
เออ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของนารุโตะน่ะ อืม วายุอะไรวะ ชื่ออะไร อ๋อ กระสุนวงจักร <laughs> กระสุนวงจักรนะคะตะกี้ กระสุนวงจักรมิตรภาพ ชูเทน
快动手！
เหรอข้าจะแบกรับทั้งหมดเอง เออ มันต้องอย่างนี้ ซีนใหญ่มาก โกเซนเลิศเออ มันต้องยิงธนูแบบนี้นะคะ แม่โมะ โอ้โห อุ้ยดอกบัวเลิศมากนะ
可见尽。
เอ อ อุ้ยทำไมมันมาสู้กันหมดเลย ไม่มีปูสตอรี่เลยเหรอ แบบทำไมถึงมารวมกันอะไรอย่างเงี้ย
假正义之名行不义之事，方能称得上中阴的前奏。
เปิดมาก็ตีกันแล้วนะคะ โอ้ยกระจกดำแล้วนะคะ กระจกขาวเออ
请你多亏你净化了庭外境。
โอ้ยอุ้ยเลิศจังเลย ซีนใหญ่มากโกเซนฉันพูดเหรอ
征兵，
ขี่เรือมาใช่ไหม
诸位请随我来。阿强说，
อันนี้ขี่ม้าเหรอ อุ้ยเปิดประตูมิติด้วยเหรอ
到底想干什么？
นี่มันด็อกเตอร์สเตนนี่หว่า
这里是千年前
ใหญ่อันนี้นะคะไทชะ
高天原审判我的刑审场。
อะไรอ่ะ
今日，
โอ้ยกระจกนะคะ
我的神格将替代八指镜，
ไข่งูนะคะ
恒定世人罪。让高天原看看，
ฟิวชั่นกันเหรอ โอ้ยดาบห้าเล่มนะ
众生到底该当何罪？
ก็เปิดพลังมันเวอร์เกินไปปะใยดอกบัวอะ
愚蠢，
มันเปิดประตูประตูมิติได้ด้วยเหรอ
没错，我的审判即将开始，
เออเหมือน Endgame จริงๆนะคะ เหมือนสู้กับธานอสเวอร์นะ
就让我为你们演奏最后一支哀歌吧。
บ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะมีพงพิพากษาละมั้ง เออเอาแล้วนะคะ หรอ มันต้องการจะทำอะไรจ๊ะ ล้างบางโลกหรอ อ๋อ ไทชามาเป็น
你的大日已至。
คนหยุดหรอ
<laughs>
เหมือนไอเซนเลยเนาะ
拔出天宇斩，
มันเอาอะไรไปปักวะ
行刑吧，破坏神！
เฮ้ย มันดึงดาบหรือว่ามันเอาไปปัก โอ้หรอ งงจังเลย เหมือนไอเซนไปเอาวันนี้โฮเฮียคุว้าย โอ้ยเอามาเทละสื่อหรอ
神剑已去，
ทำไมมันอุ้ยฉันชอบจังเลยรูปปั้น
再无桎梏。
แค่นี้นะ รู้สึกว่าชิกาเยมิมันแบบ
终焉之审判
มีมากกว่านี้ไม่ใช่หรอทั้งเกมอะ เกิดใหม่แล้วนะ
就在此刻。
เออ
神的羔羊，
โอ้ยอยากรู้จังเลยซับไทยน่ะ
你承担世人的过犯，
ปักที่โอโรจิหรอหรือว่าไปฟัน
恳求赐予世人
อันนี้นะคะ
永恒的安宁。当审判者升上宝座，
เอ้าอาชูร่าเป็นคนลืมดาบอ่ะโอ้ยเธออู้ขนลุกมาก
无一罪行可堪惩罚。
รูปปั้นน่ะ อ๋อเป็นงูเหรอ
宽恕我的过犯，
整个刑审场不过是黑镜的投资，
กัดหางตัวเองไหม งู
赦免我的罪，
กัดเป็นวงแหวนน่ะ
只要夺回黑镜，就能终止审判。
我的叹息
อาจจะโจ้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 ช่างนะคะ
非义无罪，
ว่ามันจะไปทำอะไรได้พายุอีใหญ่
心脏破碎如尘土，
เทนงูเอ้ย ลูกเท่าอะไรนะเธอจะไปสู้นี่ได้ยังไง
烧
เออมันต้องอย่างนี้สิ
痛苦万
没时间了，必须马上终止审判。
拯救我，
อืม
在这终焉之刻，
เซเมดำเซเมมืดนะคะเออ
跟黑镜约定好了吗？
มุนไหนมุนไหน
知道。
ไปเลยว่ะเออเริ่มเหรอ
赐予我希望，
ตายเลยเหรอจบเลยแม่หรือว่าต้องต่อ
勿使我堕于永世劫火；
ตัวหน้า โหเธอดาวตกว้ายทุกคนในเฮอันกีด
赐予我光辉，勿使我困于长夜黑暗。
ไม่มีใครออกมาช่วยเลยเหรอ อีพวกตัวอื่นน่ะมันไปไหนหมด
切皆因你的怜悯与慈爱，
นี่ก็ลำเวอร์นะคะ
化作旧日毁灭的焰光吧。
เออ ฉันรู้แล้วว่าทำไม skill มันเวอร์นะคะ ดูจากตัวนะคะ ยัน อุ้ย โอ้ยยิงแล้วว่าเธอบีม จบเหรอจะจบแค่นี้จริงๆเหรอ โอ้ยจบแล้วเหรอ ต้องมีต่อ ฉันว่านะ ยาอมเมลอาจจะบาดเจ็บอะไรก็ได้นะคะอู ว้ายจบแล้วเหรอ รู้จักเลยนะ ขนาดฟังไม่รู้เรื่องแล้วเธอยังเลิศ เก๋มากนะคะ นางคำแก้วอุ้ยเลิศจังเลยนะ เธอแต่แม่โมอ่ะแม่โมมีเก้าหางไม่ใช่เหรอแม่โมปล่อยไฟแค่นี้เหรอแม่โหซีนแม่คือนะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรไปปล่อยอะไรนะนี่ ปล่อยลม อันนี้อะไรเออปล่อยยันไปนะคะ อ่ะกระสุนวงจักรมิตรภาพนะคะ ตุ่มเออ มันมีงูกี่หัวนะแปดเจ็ดหัวใช่ไหมแปดหัวเปล่าวะ เออ ฉันชอบดอกบัวมากเธอ ชูเทนก็คือยืนบังเพื่อนสุดนะคะมันเป็นแท้งเหรอเนี่ยเธอทั้งหมดสู้ยายโกเซนไม่ได้นะคะซีนใหญ่สุดนะคะนี่สิพลธนูของจริงดูไว้แม่โม เออปล่อยมาได้ยังไงลูกเดียวบ้าหรือเปล่า อืม แล้วก็นะพลังยายดอกบัวก็เวอร์นะคะ
极
ตัวจริงไม่ใช่อย่างนี้เลย
乐无言，
เล่นจริงก็คือนะคะ
是故
มีแถวเปิดประตูมิติว่าสั้น
可见净土，
แล้วใช้ดาบด้วยนะประเด็นน่ะ
这才是自由。
อืม ทำไมเราเล่นไม่เห็นใช้ดาบเลย
假正义之名行不义之事，
มันมาแค่นี้เองเหรอ แบบว่าเป็นตัวแทนแบบ
方称得上中阴的前奏。
มิดแกนเหรอ ตัวแทนจังหวัดเหรอ ทำไมมาน้อยจังเลยอะเนาะขี้เกียจวาดอะเนาะเข้าใจได้อยู่
多亏你净化了云外境。
ไม่เห็นนะก็ควรเอามาหมดหมดเปล่าวะพวกนั้นมันไม่ส่งสิ่งมันไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอว่าโลกมันจะตายห่าแตกอยู่แล้วนะคะ
诸位，请随我来。
โอ้อีหมูดำกับเชฟก็คือแข่งอาหารกันอยู่ละมั้ง รู้เรื่องรู้เผิกอะไรสักอย่างนะคะ
这里是千年前
แล้วมันกดหรือว่ามันเกิดขึ้นคนละประเทศกันเธอ
高天原首创的死神场。
เออหรือว่ามันอยู่คนละ multiverse
今日，
เธอแต่ว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้านั้นมันสดใสมากเลยนะ
我的神格将替百八指境，恒定
อืม
世人罪恶。
หรือว่ามันเป็น multiverse วะ <laughs> เนี่ยเธอยายดอกบัวมันเปิดประตูมิตินะอ๋อพาพาเจโกเชนมาเหรอ เออ ถ้าว่านะอีพวกก่อนหน้านี้น่าจะไปอยู่ multiverse หมดนะคะ มันไม่มาช่วยเลยเหรอ อืม เชฟโอ้ฉันว่าถ้าเชฟมาบัฟโยนกระทะน่าจะชนะอยู่นะคะ <laughs> เออแต่ฉันชอบมากนะคะซีนอะไรนะไหนว่าซีนที่มันมีนี่นี่ฉันชอบซีนนี้มากนะอ๋อมันเป็นงูเหรอฉันนึกว่าเป็นรูปปั้นนะคะ มันเอาหน้าใครไปวางไว้ตรงนั้นนั่นน่ะ เป็นร่างฟิวชั่นจากกระจกใช่ไหมไข่งูกับกระจกเหรอ โอ้เลิศมากนะคะ เออประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนอู้เดี๋ยวฉันจะไปดูซับไทยก่อนนะคะว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างนะคะเออทุกคน นะ เออ ก็ไปดูได้นะคะ ที่ช่องคุณตอมมี่นะคะ เออ พิมพ์ว่าโอเมจิ อะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะคะ ช่องคุณทอมมี่ ทอมมี่รูระบายปะละละระบาย เออ ไม่ใช่นี่นะคะ ฉันว่าฉันชอบเรียกไลบรารีนะคะ <laughs> ก็มาขึ้นต้นด้วย L ลงต้นลงท้ายด้วย Y ป้าก็ไลบรารีป้า อ่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ สนุกมากนะคะ ในเรื่องอยากให้มีต่อนะคะ ไม่รู้ว่าจะต่อเลยไหม หรือว่าจะเอาตัวใหม่เข้าแล้ว ซี จี ต่อเลยนะคะ หรือไม่ หรือไม่นะคะ มันก็อาจจะตัดไปเลย แล้วก็ไปขึ้นแบบโลกสดใสสดใสใหม่นะคะ ฉันว่าคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกมั้ง อืม เนี่ยมันชอบพักไปนะคะ เอ๊ะ หรือว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่อีพวกหมูดำมันจะเกิดวะเนี่ย เออ อีพวกทรงพวกเซฟนะ เธอถือว่าฉันว่าถ้ามันเอามามันจะทำไงวะ มาน้อยเนาะ เสียดายจัง อืม เอาตัวหลักๆมาเหรอ อืม น่าจะเป็นตัวแทนนะ ฉันว่านะ เออ ตัวแทนแต่ละภูมิภาคมาเนาะ คัดมาแล้วนะคะ กวดมิดแกนอินเตอร์ ไม่ตอนแรกนึกว่าไทฉะเป็นคนไม่ดีนะคะ เออ สรุปไทฉะคืออะไรนะ เอาไม่ใช่ไทฉะอาชูล่า อาชูล่าคือ อันนี้นะคะ อะไรนะ โทนี่สตาร์กนะคะ
大日已至。
<laughs>
拔出天宇斩，
มันเป็นคนดึงดาบออกเหรอวะ
行刑吧，破坏神！
เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ มันเป็นคนช่วยหรือว่ามันเป็นคนมา เอ๊ะ มันเป็นคนช่วยหรือเปล่าวะ มันไปอยู่ฝ่ายไหนวะเธอ อุ๊ย ฉากนั้นหายนะคะ มันมีฉากอีกฉากหนึ่งนะคะ ของอาชูล่าน่ะ ที่อยู่ใน อ่า มินิน่ะ เออ ทุกคนจำได้ไหม เหมือนจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะ ฉันลบไปหรือยังวะ อืม เอ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงไหนนะ นี่หรือเปล่า New เอส พี ไม่ใช่นะคะ เออ ไม่มีนะเธอ มันจะมีอยู่นะคะ ฉากหนึ่งนะคะ ที่แบบ อาชูล่าจับแขนตัวเองแล้วก็ยืนมองนะคะ อืม น่าจะเป็น ซี จี ภาคต่อ เออ หาย หายไปฉากหนึ่งนะคะ เออ ทุกคนลองไปเทียบกับตัว อ่า พรีวิว ซี จี ยู นะคะ อืม มันหายไปช็อตหนึ่งจริงๆ เออ อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะออกยังไง สุดท้ายก็ยิงบีมตุ้มลงมานะคะ เซเมจะพันธนาการได้ทันหรือไม่นะคะ น่าจะไม่ทันจะว่าแตก อุ๊ย มันโดนเซเมเต็มๆเลยนี่หว่า โดน อู้โดนเต็มๆ ฉันว่าแล้วเชียว <clears throat> เต็มๆเลย ตอนแรก ไม่ ตอนแรกฉันนึกว่าโดนแบบเฉียดนี่เธอ โอ้โห ไม่รอดนะคะ เซเม น่าน่าจะตายแล้วแบบไปอยู่โลกหลังความตายแล้วก็กลับมาอีกรอบนะคะ <laughs> ไปเจอทาวิเลตนะคะ <laughs> เออเราจะไปอยู่โลกหลังความตายหรือไปเจอทาวิเลตนะคะเดี๋ยวทาวิเลตจะชุบมานะคะแล้วก็มาตุ้มนะคะอ่ะมโนไปแล้วนะคะมโนไกลมากนะคะเรามันมโนแจ่มอยู่แล้วช่องนี้นะคะ ประมาณนี้แหละเธออะยาวละยาวละนะคะคลิปนี้เออก็ ทุกคนล่ะเป็นยังไงสนุกไหมชอบกันหรือเปล่านะคะสำหรับ ซี จี พ่องูนะคะนี่นะเออก็ใครรู้เรื่องยังไงก็เมาส์มอยบอกกันได้นะคะทุกคนพูดคุยกันที่ใต้ร่างคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนอันยอง